เรามาดูอัปเดต UI 5 Android 14 ของมือถือ realme กันนะครับ ตัวนี้ที่เขาปล่อย patch ออกมาจะเพิ่มความปลอดภัย อัปเดตแก้ปัญหาประสิทธิภาพของกล้องให้ดีขึ้นนะ แล้วก็ประสิทธิภาพเกี่ยวกับการทำงานของแบตเตอรี่นะครับ ดังนั้นท่านไหนที่ใช้มือถือ realme เนี่ยนะครับ ลองกดเช็คดูในอัปเดตนะเห็นไหมนะครับ มีการอัปเดตพร้อมใช้งานตอนนี้นะครับ ขนาดไฟล์ 800 กว่าเมกนะ ภาษานเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของเดือนเมษายนนะครับ ปี 2024 ปรับประสิทธิภาพการทำงานของกล้องครับ แล้วก็เกี่ยวกับ การทำงานของประสิทธิภาพแบตเตอรี่นะครับ ในขณะการใช้งานบางจังหวะ ก็คือจุดไหนที่มันใช้แบตเตอรี่เยอะตัวระบบก็จะทำการแก้ไขปัญหาให้ประมาณนี้ โอเคนะครับ นอกจากนั้นข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ในเครื่องก็ไม่หายนะครับ การอัปเดตตัวนี้ โอเค พอเราอ่านรายละเอียดครบเรียบร้อยเนาะ เราก็ทำการกดติดตั้งเลยครับ ถ้าของใครยังไม่ดาวน์โหลดต้องกดดาวน์โหลดก่อนนะครับ ตอนที่เรากดติดตั้งเนี่ยมันจะทำการโหลดไฟล์ก่อน แต่เครื่องของผมเนี่ยมันโหลดไฟล์มาไว้รอแล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยวรอดูนะครับ การอัปเดตใช้เวลานานแค่ไหน ตัวนี้ผมรีคลิปตอนที่มัน reboot นะ ปกติจะใช้เวลาประมาณสัก 3 นาทีถึง 5 นาทีนะครับ ในช่วงที่มันอัปเดตเนี่ย จะเห็นว่ามันไม่แจ้งสถานะขึ้นว่าอัปเดตเลยนะครับ มีเฉพาะหมุนโลโก้ธรรมดานะ ถ้าเราเปิดปิดธรรมดาก็ใช้เวลาไม่เกิน 30 วิเนาะ แต่ตัวนี้มันอัปเดตจะใช้เวลานานหน่อย โอเค พอขึ้นมาเห็นไหม จะเห็นว่าไม่มีแจ้งสถานะอัปเดตในตัว reboot เลย เราก็ทำการใส่รหัสล็อกหน้าจอปกติครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตั้งค่าเนาะ ดูว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้างนะ ตัวอัปเดตเสร็จหรือยัง โอเค ลองเลื่อนหน้าจอลงดูครับ นี่ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ กำลังปรับปรุงระบบนะครับ เดี๋ยวรอให้ตัวนี้มันทำงานจนเสร็จก่อน ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะ เดี๋ยวเราไปที่เกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ เราไปเช็คดูว่า ของเราอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะ ไปที่ตั้งค่านะครับ เข้าที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ กดเข้า realme UI ด้านบนสุดเลย เนี่ยครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันแจ้งว่าอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดละ โอเคครับ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ